ฮัลโหลสบายดีเนาะ มาพอกับบ่าวไม้สายด่วนเด้อนี่คือเราเงยกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์บ่าวไม้สายด่วนเนาะ มื้อนี้เฮามารอท่าฮับไผ มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรหน้าเวทีคือเก่าเนาะสำหรับบ่าวไม้สายด่วน เนาะ มารอท่าฮับไผเพราะว่าเพิ่นจะเอาไผจะน้อยเพิ่นสิแห่ไผมาทางนั้นเนาะ และเฮาสิมาติดตามเบิ่งวิธีวิถีชีวิตชาวบ้านของ คนลาวเนาะทั่วประเทศเนาะ มันสิคือกันบ่เนาะอันนี้สถานที่นี่แม่นเมืองตุ้มลานแขวงสาละวันเนาะ อ่ามาติดตามมาทา มารอทาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไม้สายด่วนสิเอาลงให้เบิ่งเนาะทุกคนต้องได้เห็นแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวไม้สายด่วนเด้อเอารอเอามาเลยเนาะพี่น้องเนาะคือกันกับแห่เคยเนาะ เออมีเพื่อนเจ้าสาว มีเสือมีสาดมีหมอนคือกันกับแห่เคยเลยพี่น้อง อ่าไผเริ่มแห่มาแล้ว เอาจับเจาะมอเข้ามาเลยแห่เจ้าสาวยุค ซี จี เนาะพี่น้อง มาเบิ่ง
เปิดประตูเอาเลยเด้อใครก็รอดจะถึงแล้วเด้อ
นี่คือการแห่ไผ่เนาะ
เจ้าสาว ของคอยหัวใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยวันวิวา โอ้นวลน้องเปิดประตูคอยท่า โอ้นวลน้องเปิดประตูคอยท่า เสียงเขาคุยว่าน้ำตาลมาจำใจ
มูเลยบ่ได้บ่มูเลยบ่ได้บ่
ได้บ่ได้ได้บ่ได้
มูเลยบ่นะ ก็บอกสิ จ้างนายทางเนาะจ้างนายทางเนาะ จ้างนายทาง เปิดประตูเงินประตูทอง เงินจ้างนายทางบ่พอเงินจ้างนายทางบ่พอ <laughs> ประตูไล่เลยประตู
ไอเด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 อ